สวัสดีค่ะ ในคลิปวิดีโอนี้นะคะ จะพาเพื่อนๆเดินทางไปเที่ยวที่ประเทศสเปนนะคะ ตรงพื้นที่ที่เราจะไปนะคะ เรียกว่าเกาะ Gran canaria นะคะ เราเดินทางจากประเทศนอร์เวย์ เมืองที่เราอาศัยอยู่นะคะ คือเมืองบาเกนค่ะ เดินทางใช้เวลาทั้งหมด 5 ชั่วโมงนะคะ วันนี้เราเดินทางกันนานเลยนะคะ เราก็จะสั่งอาหารมาทานนะคะ นี่เป็นอาหารของประเทศนอร์เวย์นะคะเพื่อนๆ ก็จะเป็นอาหารสไตล์ฝรั่ง มีสลัดนะคะ แล้วก็มีมันฝรั่ง มีไก่ค่ะ เป็นอาหารของชาวนอร์เวย์นั่นเองค่ะ บนท้องฟ้าช่วงที่เราเดินทางนะคะ สวยงาม วิวสวยมากๆ อากาศดีมากๆเลยนะคะ เราเดินทางมาก็จะถึงพื้นที่ที่เราจะไปเที่ยวแล้วนะคะ เพื่อนๆ เรามองลงไปนะคะ ก็จะเห็นดูเหมือนแห้งแล้งมากๆเลยนะคะ เกาะที่เรามานะคะจะติดกันกับประเทศแอฟริกานะคะ เพราะฉะนั้นเรามองลงไปก็จะไม่แปลกว่าไม่เห็นต้นไม้เลยนะคะ เพื่อนๆ ดูอากาศร้อนมากๆเลยนะคะ แต่พอเราไปถึงนะคะเพื่อนๆ อากาศไม่ร้อนเลยค่ะ อยู่ที่ประมาณ 24-25 องศา อากาศดีมากๆเลยนะคะ นี่เป็นโรงแรมที่เราจะมาพักนะคะ ลูกสาวจองเป็นแพ็กเกจไว้นะคะ มีรวมทั้งโรงแรมแล้วก็ที่พักรวมบวกตั๋วเครื่องบินทุกอย่างเรียบร้อยนะคะเพื่อนๆ นี่เป็นบริเวณข้างๆบริเวณรอบโรงแรมที่เราจะพัก บรรยากาศสวยงามมากๆเลยค่ะ วิวดีมากๆเลยนะคะ เรามาถึงโรงแรมช่วงประมาณบ่าย 3 โมงเย็นนะคะ ก็จะมีแดดส่องเข้าห้องนะคะ นี่เป็นบริเวณในห้องพักนะคะ เพื่อนๆ ก็จะมีทีวี มีโซฟา แล้วก็มีครัวสำหรับทำอาหารค่ะ แล้วนี่เป็นห้องนอนสำหรับสองคนนะคะ วันนี้เรามาเที่ยวกับลูกสาวนะคะ ลูกสาวจองแพ็กเกจนี้ไว้นะคะ เพื่อนๆ เป็นทริปหนีหนาวมาเที่ยวค่ะ ที่เมืองร้อนนะคะ เพราะว่าประเทศนอร์เวย์ที่เราอยู่หนาวมากๆเลยค่ะ ช่วงนี้หิมะก็ตกนะคะ นี่ก็เป็นห้องน้ำนะคะ สะอาดสะอ้านมากๆเลยนะคะ มีห้องอาบน้ำนะคะ แล้วก็เป็นอ่างล้างหน้าค่ะ ถ้าเราสระผมก็มีไดร์เป่าผมให้นะคะ เราเข้ามาในห้องก็จะมี welcome drink ให้นะคะ เป็นไวน์แดงนะคะ จะบอกว่าไวน์ที่สเปนอร่อยมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ เราดื่มแล้วเราติดใจเลยค่ะ นี่เป็นบริเวณระเบียงของโรงแรมนะคะ เพื่อนๆ สวยงามมากๆเลยค่ะ บรรยากาศช่วงบ่าย 3 แดดก็จะจัดนิดนึงนะคะ แต่ว่าอากาศไม่ร้อนมากนะคะเพื่อนๆ มองลงไปก็จะเห็นสระว่ายน้ำของโรงแรมนะคะ บรรยากาศช่วงนี้นะคะ คิดว่าถ้าเป็นช่วงเช้าหรือว่าช่วงกลางคืนนี้น่าจะสวยมากๆเลยนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะคะ ที่รับชมคลิปวิดีโอนี้นะคะ อย่าลืมติดตามชมนะคะว่าเราจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวที่ไหนมั่งนะคะ นี่เป็นเกาะเล็กๆนะคะ อยู่ที่ประเทศสเปนค่ะ ชื่อว่าเกาะ Gran canaria นะคะ อย่าลืมติดตามรับชมคลิปวิดีโอต่อไปนะคะเพื่อนๆ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องอีสานพาแซบด้วยนะคะเพื่อนๆ อย่าลืมติดตามคลิปวิดีโอต่อไปนะคะ